ท่านผู้ชมครับไปดูภาพนาทีเฉียดตายของสองสามีภรรยานะครับที่เขาเป็นนายท่า
ค่ะ
กับคนขายตั๋วรถทัวร์นะครับอยู่ที่บุรีรัมย์นั่งอยู่ในตู้ขายตั๋ว นะแล้วมีรถคันหนึ่งเนี่ยโอ้โหพุ่งข้ามมาเลยอะนะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะ นี่ฮะ จะได้ยินเสียงนะครับ บอกหนีพ่อหนีพ่อคือภรรยาเขาเรียกสามี
ค่ะ
จังหวะอยู่ข้างในตู้ขายตั๋วกันแล้วก็มองไปที่ถนนพอดีนะฮะก็เลยพากันวิ่งหนีทันนะครับตรงนี้นะ
โอ้โฮ
โอ้โหมายังไงนี่คันนี้นะครับกระบะสีดำคันนี้นะครับ มาทางที่ขับมาเนี่ยเขาขับมาทางอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นมุ่งหน้าจะไปทางโคราช มาถึงตรงนี้เป็นสามแยกใจกลางอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเสียหลักลอยข้ามเกาะกลางถนนพุ่งเข้ามาอีกฝั่งถนนหนึ่งแล้วพุ่งเข้ามาที่ตู้ขายตั๋วท่ารถนะฮะเป็นท่ารถสุภาพนะฮะเต็มแรงนะครับสองสามีภรรยานะครับคือนายพลันยูวันดีอายุ69กับนางสุภาพวันดีอายุ60กำลังทำงานกันอยู่พอดีนะครับ สามีเนี่ยเขาเป็นนายท่าภรรยาเป็นคนขายตั๋วรถทัวร์อยู่ตรงจุดที่เป็นตู้ขายตั๋วพอดีนะฮะแล้วกำลังหันหน้าออกไปทางถนนก็เลยเห็นทันพอดี รถกระบะคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับพุ่งเข้ามาเนี่ย โชคดีมากสองคนก็เลยไม่เจ็บนะทางภรรยาเองเนี่ยตอนแรกขาข้างหนึ่งติดอยู่ในตู้ด้วยนะ แต่เคราะห์ดีที่ ไม่เจ็บนะฮะไม่โดนอะไรมากไปกว่านั้นเพราะว่ารถไปหยุดอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับรถกระบะที่พุ่งชนพังเสียหายกระจกแตกกระจายนะครับ คือตอนที่ไปตรวจสอบหลังเกิดเหตุเนี่ยในรถยังเปิดเพลงเสียงดังอยู่เลยนะฮะ ตู้ด้านหน้าก็พังเสียหายเสาไฟฟ้าแถวนั้นหักงอไปด้วยตรงนี้ฮะ นายพรัญยูบอกว่าเขาเพิ่งให้ช่างมาติดกล้องวงจรปิด ตรงจุดนี้แค่วันเดียวนะครับแล้วก็กล้องนี้นี่แหละที่บันทึกภาพเหตุการณ์ครั้งนี้เอาไว้ได้ เชื่อว่าที่รอดตายมาได้เพราะบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองทั้งตัวเขาแล้วก็ภรรยาแล้วก็โชว์สร้อยให้ดูเลยนะครับทุกผู้ชมครับ พระที่ห้อยอยู่เนี่ยติดตัวอยู่เนี่ยมีทั้งเหรียญสมเด็จวัดระฆังแล้วก็เม็ดพระศกพระเจ้าใหญ่วัดหงส์
มันขามมันมาจากทางหนองขอน
ต้องห้อง
แล้วมันไม่ได้มาตามถนนมันขามเลนมาเลยข้ามเกาะมาเลยพุ่งตรงมาเลยข้ามเกาะมาเลย ไม่ได้เห็นอยู่พอเห็นอยู่ก็เลยเดินเอาออกก็เลยเดินออก
ออกจากตู้
เฝ้าออกกันแหละ
อยู่ในตู้เห็นว่าตอนส้น
อยู่ในตู้อยู่ในตู้
คนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บเช่นกันนะครับจากแรงกระแทกอย่างแรงฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับคือแอร์แบ็กของกระบะเนี่ยทำงานแต่ว่าก็บาดเจ็บนะครับสภ.บ้านใหม่ชัยพจน์ บอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้ทางหมอเนี่ยช่วยตรวจสอบให้ด้วยนะครับให้เจาะเลือดเพื่อตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายของคนขับกระบะแล้ว
ค่ะ
ให้เป่าคงไม่ไหวเพราะว่าบาดเจ็บอยู่ตอนนี้ก็เจาะเลือดไปก่อนส่วนข้อหาต่างๆเดี๋ยวจะแจ้งกันต่อไป
อืม